ไอ้ตาน้ำใสแล้วนะ <laughs> เอาแล้วเว้ย
ไปมันแล้วว่ะ
เอาแล้วเว้ย
ทำอะไรเนี่ย
เอาน้ำใส่
ฮะ
เอาน้ำใส่
จานน้ำใส่ก่อน จานน้ำใส่ก่อนบอกว่าน้ำน้อย
เฮ้ยขึ้นไว้ขึ้นไว้ เออ
แป้ น้ำน้อยเอาไปจ้า
เอาแล้วครับ
เออนะ
แกก็คั่วกันแล้ว เรียบร้อย อันนี้เขาเรียกว่าศาสตร์โคนครับศาสตร์โคน อ่า
ยายเจอก็บอกยายกว่า
เพราะวันนั้นที่พวกเราเล่นกันนะตะดินมันยังหนาก็นี้เนาะ วันนั้น กันชนจมดินเลยตรงเนี้ย มันแห้ง
เราต้องขึ้นรถพี่หมอไปแล้วไปฝั่งโน้นบ้างแล้วมาพี่หมอมา ตาเต็มเต็ม เอาเต็มเต็มเลย
เหี้ยรู้เรื่อง
เดี๋ยวรู้เรื่อง
มันจะเลาะชายน้ำมาเรื่อยขึ้นหายก็บ้าง
เขาเป็นหินแข็งนะตะ วันนั้นที่มันยังมุดกันชนเลย
สร้างสีสันกันหน่อยครับ ไปง่ายเกินก็ ทำอุปสรรคให้หน่อย เอาน้ำใส่ซะหน่อย เดี๋ยวขึ้นรถพี่หมอไปด้วย หยุดหยุดหยุดไปด้วยไปด้วย โอ้ย สูง โอ้ย
อยู่ตรงไหน
เอา
ทางซ้าย เห็นอยู่ซ้ายอ่ะ นั่นแหละ
ไม่พอเว้ย โอ้ย
โอ้
โอ้ย
โห
โอ้ย
ง่ายจัง
ไม่พอไม่พอ หรือว่าอยู่ที่น้ำ
ไม่พอแล้วไม่พอแล้ว
เออ
ติดแล้วอ่ะติดรถพี่อุ้นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปหน่อย
ติดรถพี่อุ้นแล้วอ่ะ
หรือเป็นห่วงมัน เปียกเกินเกินไปไหนนะ มันมันยังไม่เละ มันไม่เหมือนวันนั้นหรือว่า
น้ำไอ้น้ำมันอยู่ข้างล่างเยอะอยู่แล้วไง
แต่ดิฟไม่ติดหรอกครับ
ฝนตกอ่ะใช่ป่ะ
เป็นดิฟล็อกไม่ใช่เหรอ
อ่า ผมมามัน
ใช่
ใช่ไหม
ผมไปตรงนั้นมันจมกันชนมันนั่นแล้วนี่ผมผมสขวัญกระตะเลยนะเนี่ยมันละเลงกันไปเนี่ย
อืม
ต่อไปทางงูทางงูติดเยอะ
เออโอ้ยนู่นเนาะ
แทกไปแทกกันไปท่านู้น
โอ้ยมันดิ้นด้วย เออ
ยังเฉยชิ
เออเคยคิดแบบ มันธรรมดาไปคิด
มีหินเยอะ
ลงไปนี่อยู่นะขาบด้วย บิ๊กเป็นดิฟไหม
พี่บิ๊กมาแล้วพี่บิ๊ก
ต่างไปแอร์ไหม ไม่ธรรมดา
ธรรมดานะ
ไปทางนั้นด้วยจริงๆได้มา
เฮ้ย
เออเอา ผู้กล้านี่แหละอยู่ด้านหน้านั่นแหละ
โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
กดกดให้เต็ม
ควันท่วม
กดให้เต็มมาเลย
จับกด
ไปขาหลังว่า
อ๋อ
ออกเรื่อง
เนี่ย
โอ้
โอ้
เซ็งเลย
โห
โอ
ไม่มีอะไรในกอไผ่โอ้
้ โอ้ย
โอ้
ไม่มีอะไรเลย
โอ้ โอ้โห
โอ้
โจไม่อยู่
ตาย
แบบแบบนี้ไม่ค่อยสะใจเลย
<laughs> ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยโอ้ย
โอ้
เฉยชิบ
ไงเนี่ยใจชิบ ใจชิบ
ทำอะไรทำอะไรไม่ได้
ใจชิบ
พุทธเติมหน่อยเอาขึ้นเดินสบายเลย
โอ้เดินนิ่มเลย
ฮะ
เดินนิ่มเลย
ไม่ฟรีด้วย
ไม่ดีเลย ตรงนี้ถ้าเผื่อฝนตกเยอะๆนะ
มัน
น้ำมาอยู่ข้างล่าง
อืม เออผมเมื่อกี้ผมยิงดิฟมาได้ผมปลดละ
สองเลยฮะ
ฮะ
สองเลย
ยิงหน้าหลังเลยแล้วผมเพิ่งมาปลดเนี่ยเพราะพวงอะไรมันหนักครับ พอถ้าแคบๆต้องปลดดิฟปลดหน้าหนัก
อืม
ล็อกดีเนาะ
รู้ว่า
ไอ้คิงก็ไม่ยอมทำเดี๋ยวมันจะตาย
ปึ๊กเลย
ตัวดิกอะดิกอะมอเตอร์อะ
อ๋อ
ต้องถอดมาล้าง ตัวนี้ไปพม่าสบาย
โอ้โหสบาย มีครึมครึมไหม
อืม
มีครึมครึมไหมเดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึมไหม
ที่ต้องทำปั๊ม ก็ดีหน่อยนะ ทำปั๊ม
ก่อนปั๊ม
ถ้าจะให้ไวตัวนี้นะ อีพวกสามพันใส่จบมาไว
เหรอ
เอ๊ะ เห็นเครื่องนี้เปลี่ยนเลยอ่ะ
เทอร์โบอ่ะ
ปั๊บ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 อ่า ของเยอะเลย
โอ้โหหมามุ้ยอ้าว เสียวเสียว
ไหนอ่ะ
นี่เป็นพวงเลยเนี่ย ใช่ นี่แหละหมามุ้ย ปิดก่อน โหเดี๋ยวฝุ่นลงมานี่จบ หันยิบเลย หมามุ้ย โดนเข้าไปนี่คันยิบยิบเลย แดดไหนเนี่ย มันเดือเยอะนะ
อืมเรือป่า อ๋อ อ๋อไม่ลงแล้วอ่ะ อ๋อลงทีละคัน
เดินไกลนะ
หืม
เดินไปไกลนะ
ไกลเราข้างหน้าเนี่ยลงแล้ว คลองนี้คลองนี้ใกล้ เฮ้ยมาเก็บผักกูดนะ
เต็มกระป๋องแล้วเดี๋ยวไปของนู้นเลยของนี้ไม่มีแล้ว
หมดแล้ว
เต็มกระป๋องนึงแล้ว
โอ้โหเร็วอะ
หยิบใบไผ่โยนไหม